สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะนะคะช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะทำไมที่ทูเอสวายคุณผู้ชมนะฮะลบมันออกไปให้หมดนะฮะสำหรับรอยแดงรอยดำนะคะ
โชว์ไปกับพบครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องสำอางแต่เป็นเวชสำอางผสมหลักๆเลยคือหัวเชื้อวิซีพัทและก็ตัวไฮยา หลายคนฝากถามมาบอกว่าเคยไปซื้อมาจากต่างประเทศพี่เต๋าคล้ายๆกันเลย แต่เป็นเครื่องสำอางนะคะ มันทั้งเหนียวทั้งมันเนี่ยตัวนี้เหนียวมันหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เหนียวไม่มันนะคะ แห้งไวซึมไวและก็แถมเห็นผลไวด้วยนะคะและที่สำคัญใครที่มีรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงใช้ไปเลยนะคะ ก่อนนอนนะคะทาไปเน้นไปเลยนะคะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่พูดเนี่ยนะฮะไม่ได้โกหก และก็บริเวณผิวใกล้เคียงมันจะออร่ามากขึ้น
ครับ
ใสมากขึ้น เปล่งปลั่งเปล่งประกายมากขึ้น ถ้าเป็นคุณผู้หญิงแต่งหน้ามันก็จะ bright ถ้าเป็นคุณผู้ชายหน้าก็จะใสกิ๊กไปเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะลบมันออกไปจากใบหน้าของเรานะฮะรอยดำรอยแดงมันไม่จำเป็นนะคะ วันนี้เจ้าของบอกว่าพร้อมส่งฟรีพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
จัดเลยนะครับ1ขวด30 ml ด้วยกันนะฮะ1ขวดราคา390 บาทครับแต่วันนี้ซื้อ3ขวดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับรวมถึงมีโปรเซ็ตชุดใหญ่ด้วยนะครับซื้อ5ขวดแถมฟรี1ขวดนะฮะราคาเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกโปรโมชั่นแบบนี้รีบโทรเลยนะครับ 0804628455 หรือที่ LINE @22hy นั่นเองจ้า
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
ไปดูครับเขาบอกว่าฮือฮากันอีกแล้วสำหรับอาทิตย์ริวนะฮะ
ทำไมอ่ะ
โพสต์ถึงหนุ่มกรรชัยแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
คนดังในวงการบันเทิงแล้วก็ชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจให้กับอาทิตย์ริวครับหลังจากที่ได้มีการนะฮะเผยเล่าเรื่องราวนะครับชีวิตตัวเองหลังหายจากวงการบันเทิงไปหลายปีเราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้จากโซเชียลอย่าง Facebook นะฮะริวอาทิตย์ครับที่ล่าสุดหลายคนต่างนะฮะตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆเนี่ยมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้คุณแม่บอกว่าสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส
ค่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ค่ะ
สิ่งไม่ดีทิ้งไว้ข้างหลัง
ค่ะ
เราต้องก้าวต่อไปใครที่คิดจะทำร้ายกันเลิกเถอะนะครับผมไม่เคยยุ่งเรื่องของคุณเลยนะครับสาวน้อยน้ำฝนเรนนี่และคุณมด วงเล็บชายเนี่ยนะฮะ กลุ่มคนที่ร่วมกับคุณหนุ่มหกสนี่ตัวอักษรย่อ
ค่ะ
นะครับจะพยายามทำลายชื่อเสียงเราก็ไม่เคยติดค้างอะไรกันเงินที่คุณมีเก็บไว้ดูแลตนเองอย่าเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวใครให้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เต็มใจทำ
ค่ะ
ผมรู้หมดและก็จะใจเย็นที่จะอภัย เราอย่ามาเป็นศัตรูกันโดยไม่จำเป็นเลยครับทั้งที่ผมก็รักเคนะครับรู้หมดนะแต่ถ้ายังไม่ปล่อยผ่านมันก็จะจบแบบงงๆแน่ครับทั้งวงในวงนอกเตือนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ อ๋อฮะคืออะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นะฮะก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์ต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกว่า ผมเนี่ยอยากคุยกับหนุ่มกรรชัยนัดกินกาแฟกันนะพี่ทานข้าวกันร้านบ้านท่าน้ำนนท์แล้วบอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเจ้าพ่อสื่อช่อง3เบอร์ติดต่อกับผมเนี่ยนัดคุยหน่อยครับแต่ไปหาได้ถ้าอยากพบในรายการโหนนะฮะ
เออ ค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตต่างบอกว่าเป็นห่วงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เราสงสัยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
บ้างก็บอกว่าใจเย็นๆนะฮะหนุ่มริวนะแบบว่าค่อยๆใจเย็นๆนะฮะอาจจะไม่ได้แบบว่า เรื่องใหญ่หรือเปล่าหรือว่า
เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หรืออาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค่ะ
มันอาจจะเป็นไปได้ไงอันนี้เราก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะฮะซึ่งงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยจะว่าอย่างไรบ้างที่
ค่ะ
โดนนะคุณริวอาทิตย์เนี่ยเปิดมาแบบนี้นะฮะ
อาทิตย์ริวนะคะ ก็คงจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนหรือเปล่าคราวก่อนที่ไปออกรายการก็เรื่องเพื่อนมั้ง
อืม
คือเพื่อนเขามีปัญหากับเพื่อนกันน่ะที่ว่าเอาแบบบอกว่าเป็นไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไง
อืม
เพื่อนบอกว่าเป็นคอนเทนต์
อืม
ไม่ได้ลำบาก
อืม
แต่ฉันดูยังไงก็ลำบากนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าที่เขาไปเจอนี่เขาบังเอิญเจอนะคะ
อืมแล้วก็จำได้นักข่าวเราก็จำได้
เขาจำได้นะคะเขาบังเอิญเจอนะคะ
อืม
บังเอิญเจอนะคะเขาถ้าเป็นคอนเทนต์มันต้องนัดใช่ไหม
นัดแล้วก็เตรียมกันไว้ว่าจะต้องเล่นบทอะไรยังไง
นัดก็เตรียมนะอันนี้เขาบังเอิญเจอนะคะ นะคะก็ไม่รู้อะค่ะนะคะค่อยเคลียร์กันค่ะแต่เห็นวันนั้นออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าเคลียร์กับเพื่อนไปแล้วแล้วมีปัญหาอะไรอีก
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะฮะแต่อันนี้พาดพิงถึงพี่หนุ่มกรรชัยด้วย
นะคะ นะคะ แต่ก็งงเหมือนกันนะคนในวงการบันเทิงบางคนเขาก็บอกว่า ก่อนที่ริวจะหายไปนี่ก็ดูแบบว่าแปลกๆนะคะแต่ก็เราก็ว่าเขาก็ปกตินะ
อืม แปลกยังไง
เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟัง นะคะแปลกๆนะคะ
ได้ ครับอืม
นะคะก็ ผ่านค่ะนะคะข่าวต่อไปค่ะ
ครับ อ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับ ถือว่าเป็นเรื่องแสดงความยินดีแล้วกันนะสำหรับอนันดาครับจูงมือณัฐณิชาครับเข้าพิธีมงคลสมรสเรียบง่ายอ๋อเป็นณัฐณิชานะ
นี่ไง นี่ไง นานิชา นานิชา
เข้าพิธีมงคลสมรสเรียบง่ายครับสวมชุดไทยงามสง่ากันเลยทีเดียวนะครับ
ฮะ
ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกับอนันดานะครับเอเวอริงแฮมครับได้ควงนะครับคุณณัฐณิชาครับ ก็ได้เข้าพิธีมงคลสมรสนะฮะโดยถือฤกษ์วันที่ 19 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ทำพิธีมอบดอกไม้ครับขอขมากับครอบครัวทั้งสองฝ่ายโดยมีนะครับคุณพ่อและคุณแม่นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับร่วมงานด้วยนะฮะเรียกว่าสละโสดอย่างเป็นทางการเลยนะครับกับบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขและก็ความตื้นตันจากครอบครัวครับที่ทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวเนี่ยคุณผู้ชมจะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีครับคู่บ่าวสาวและก็ครอบครัวก็ได้เดินทางไปยังนะฮะวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหารนะครับเพื่อเข้าขอพรจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเวลา 9:19 น.ครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงค่ำคืนนะครับของวันนี้เองก็จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นครับที่โรงแรมคาเพร่านะครับ ท่ามกลางนะความยินดีจากแฟนคลับและก็เพื่อนๆในวงการบันเทิงครับต่างไปร่วมงานก็แสดงความยินดีกันกับคุณอนันดาและก็คุณณัฐนิชานั่นเองจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเห็นเขาบอกว่ารักมากเลยนะคะคนนี้นะคะ
แต่งแล้ว ครับรักจริงรักมากหวง
โอมเคยมีผัวไหมลูก
ไม่มีโสดจ้า
ไม่เคยมี อ๋อไม่มีผัวนะคะ
โสดหมดเลยไม่มีผัว
โสดเหรอคะอ๋อโสดนะคะ
ไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีแฟนไม่มีใครทั้งนั้นตอนนี้โสด
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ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 ขอโทษด้วยค่ะที่ดิฉันเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะคะ
เข้าใจผิดว่า
ว่าคุณมีผัวมาตลอดค่ะ
ทำอะไรมันทำให้ต้องรู้เข้าใจผิดล่ะ
แล้วคลิปวิดีโอที่คุณส่งมาให้ฉันดูว่าคุณซี่กับชาวต่างชาติอะค่ะ
ไม่จริง
มันทำให้ฉันรู้ว่าคุณมีผัวมาตลอดค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจผิดคุณมาตลอดค่ะ
ไม่จริง เข้าใจผิดเนี่ย
เข้าใจผิดว่าคุณมีผัวนะคะคือคุณไม่มีผัวคนไทยนะคะคุณมีแต่ผัวต่างด้าวนะคะ
ใส่ร้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างด้าวแล้วก็ไม่ใช่ต่างชาติ
นะคะ ต่างด้าวค่ะแขกปากีคือต่างด้าวค่ะนะคะเข้ามาผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
ถูกกฎหมาย
มึงรู้ได้ไงเห็นบอกไม่มีผัวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาทุก
เราไม่ได้ไม่มีอะไรกันแต่เราไป hang out ด้วยกันเฉย
มันไม่มีกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงส่งคลิปมาให้กูดูตั้งหลายคลิป
เรา hang out ด้วยกัน
แฮงเอานะ
ชนไวน์กันแบบเก๋ๆ
ข้างในห้องส่งเชื่อไหมว่ามันไม่มีผัว
อุ้ยทำไม
เขาไม่เชื่อมึงไงมึงตอแหลไง
ขำเลยขำแรง ขำแรง
ตอแหลนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฝากไปด้วยนะฮะลบมันออกไปจากใบหน้าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะด้วยเวชสำอางตัวนี้นะคะสิ่งที่ลบรอยแดงรอยดำได้คือเวชสำอางเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเครื่องสำอางมันก็ได้แค่ผิวนะแต่เวชสำอางมันจะลงลึกกว่านะและเห็นผลไวกว่า
ครับ
22HY นะคะหัวเชื้อวิซีพัทไม่เหนียวไม่มันแห้งไวซึมไวใช้ได้ทั้งชายและก็หญิงนะฮะใช้ไปได้เลยอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้ถ้ามันทิ้งรอยดำรอยแดงเอาไว้กับบนหน้าเราต้องลบออกไปเพราะว่ามันเห็นแล้วมันขัดใจส่องกระจกแล้วมันไม่มีความสุขนะคะแต่งหน้าไปก็ต้องไปหารองพื้นมาลบมันอีกนะคะเพราะฉะนั้นลบมันออกไปจากผิวหน้าของเรานะคะด้วย 22HY วันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
อ่ะโปรหลักร้อยวันนี้1ขวด30 ml ด้วยกันนะครับ1ขวดราคา390 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าซื้อ3ขวดราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นรวมถึงมีโปรเซตชุดใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมอย่ารอช้าครับ5ขวดแถมฟรี1ขวด5แถม1เหลือแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นแบบนี้รีบโทรเลยนะครับ
ไม่แพง
0804628455 หรือที่ LINE @22hy ติดต่อได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ